ผู้ท้าชิงผู้ท้าชิง
ก็ได้กินจะหิวไง นะคะแต่ว่าถ้าเกิดในทีมทานไม่หมดหรือว่าอิ่มจนไม่ไหวแล้ว สามารถมาเปลี่ยนได้ แต่ต้องเคี้ยวให้หมดปากแบบไม่ใช่เอามาคายโอเคไหม นะคะฐานแรกนะคะจะต้องล้างหน้าก่อนเป่าแป้งคาบเหรียญ เป่าแป้งเนี่ย รอบแรก ได้แล้วแต่ทำใจเลย
ลองพื้นก่อนไม่เหลืออะไรแล้ว
อ๋อ นะคะแล้วก็กินกล้วยแค่5 ลูกเองกิน5 ลูก 3 คน
คือกล้วยไม่เท่าไหร่ไอ้
โอ้ไอ้นั่นน่ะโหดมาก
ใช่ช่วยกันกิน
แล้วสองแพ็คอ่ะ
ต้องกินให้หมดฐานแรกก่อนจึงจะไปฐานต่อไปได้โอเคไหมคะห้ามขี้โกงห้ามคายทิ้งห้ามยัดใส่กระเป๋า เอาไว้ล้างหน้า กินกล้วยเป่าแป้งคาบเหรียญกินกล้วยกินขนมกินน้ำเผื่อติดคอ กินให้หมดค่ะนั่นต้องกินให้หมดทุกอย่าง ไปว่า สามคนสามคน ปิดท้ายด้วยปลาเป่าโป่งสุดท้ายโอเคไหมคะ ไปพร้อมกันค่ะพร้อมกันอ่ะส่งตัวแทนมาเลยค่ะทีละสาม
โอ้โห บริการทุกระดับประทับใจมาก
สองทีม
เตรียมไว้ว่าเลยอ่ะ
เพิ่งสิอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งพี่
เรา
มันช้ามาก
ฝั่งนี้พี่กองแกะเปิด
หยุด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  อ่ะใครที่ไม่ได้เล่นถอยออกไปก่อนกองเชียร์กองเชียร์
ไม่เข้าใจแล้ว ผมยกไม่ได้ผมยกไม่ได้เขาวิ่งก็วิ่งเอา เขาทำมาหนูทำตามเขาหนู
แต่ต้องกินทีละถานให้หมดนะคะ ไม่ได้แย่งกันกินต้องไปทั้งหมดทีละถาน ไม่เอาออกไม่เอา อ่ะ พร้อมแล้วนะ1 2 3เริ่มค่ะ เดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเดียวห้ามห้าม กินกล้วยกิน กิน ช่วยกันกิน อย่าอย่าช่วยกันกินกัน3 คน 3 คน 3 คน 3 คนอย่าเพิ่งแกะ อย่าเพิ่งแกะ กินให้หมดก่อน ห้ามปากด้วยอย่า เฮ้ยเอาไปด้วยยังไม่หมด
กินทีนึงหมดเลย
ต้องหมด เคี้ยวให้หมด อ้าปากด้วยยังไม่หมดเพื่อนยังไม่หมด ต้องให้หมดอ้าปากด้วย อ้าปากด้วย ให้หมดนะ
เฮ้ยเล่นสามคนว่ะนานโซ่โซ่
สาม
เอาเปลี่ยน ไป
สามคน
พี่ไป สลับพี่เมย์โซ่โซ่พี่เมย์โซ่โซ่
น้อยน้อย
โคตรเยอะ โคตรเยอะ
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ของเขากินกัน5 คน
ไม่ไหว
3 คนนะ3 คนนะ3 คนนะ
สามคนกรรมการอยู่ไหน
3 คนนะ3 คนนะ3 คน
ไม่ อยู่ค่ะสามคนจริงๆ
เนี่ยจริงๆ3 คนจริง
จริงๆอันนี้ตกเปิดไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้แต่ละคนโหดมาก ลูกน้ำโอเคไม่มี
สามคนพี่น้อง สามคน
ไหวป่ะไหว
สามคน
เฮ้ยไปดูทางนู้น
ไปดูฝั่งนู้นเลยแล้ว3 คน เอาเราไม่ยอมนะ3 คนนะ3 คนนะ3 คน
ขนม
เพลงไหวเพราะมากนะผมบอกมา
กินให้หมดกินให้หมด นี่ทำไมกินกันเยอะจังล่ะ
แล้ว3 คน
เฮ้ยเอามันเองอย่าเอาไปดิ พี่โอ้ยกินใช่ไหม จะป้อน กิน
สามคน ตอนนี้คะแนนน้องหง
ป้อน โอ้โหแหม
ใครไม่ไหวเปลี่ยนนี่เพื่อน
อย่าถ่ายคลิปครับผมพอไว้ก่อนครับผมจะโกงครับผมชอบ อย่า
ไม่กินไม่ไหวเปลี่ยนคนแต่ต้อง3 คน3 คน3 คน
เดี๋ยว ประกัน
3 คนครับ3 คนครับขอ3 คนครับ
สามคน
นุ่นยัดกันแบบว่า
เปียก
เดี๋ยวก็เล่นน้ำ
น้ำขึ้นแล้ว
หมดหรือเปล่า เดี๋ยวใจเย็นๆไม่รีบ
ฝั่งนี้จะหมดแล้ว
นี่ใหญ่ ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เร็วเร็วเร็ว เอากินดิกินกิน
ใบเดียวใบเดียวใบเดียวใครแบกกล่องไม่ชนะ
โอ้ยโอ้ย
ใบเดียวอย่ามือจิก
เดี๋ยวเริ่มต้นมาพร้อมกัน
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้กินไม่ได้กินไม่มีแล้วนี่คนหรือเปล่าใส่มาแล้วใส่ไม่มีแล้ว